Okay, go.
As long as we have him, he is the main man here.
Yeah.
Okay. ทำไรอ่ะ ตั้งท่าซะดีเลยนี่เขาตั้งใจฟังเขาคิดว่ามันของจริงมากเลยอะ
เหมือนจะดีแต่เผลอเอานี่เข้ากล้อง
ก็มีวิตามินเลยนะ
เออมันคือน้ำมะกรูด
เจ้าหญิงวะเจ้าหญิงวะ
เจ้าหญิง
นิทรา
แก่กว่านั้น
ในคืนที่ฟ้านั้นมีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเงียบเหงาเมื่อไม่มีใครเคียงข้าง อยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาว ไป ทั้งชีวิตให้มีความหมาย ด้วยใจ ใครสักคน แล้วเธอ
ไอ้เหี้ยต้องมีเสียงด้วย
ถูกไหม
จำเนื้อไม่ได้
หัวใจ ที่เคยอ่อนล้าให้มีวัน ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น เธอคือนางฟ้าที่เดินเข้ามากลางหัวใจ ความสดใสให้กับชีวิตที่มืดมน เปลี่ยนแปลงความรักที่มีแต่ความว้าวุ่น ให้ชีวิตที่เคยสับสน ของคนที่ร้าวรานเพราะเธอได้เข้ามา หัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีวัน ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน จะมีเธอเท่านั้น ถึงมี ค่า สูงเกินกว่า จะหา คำอธิบาย
สโล
อ๋อโซโล่เด้อ
ครับ
ผิดเว้ย Tonight when I look into the sky I see darkness. So cold 'cause there's nobody beside me.
ทำไม่ได้ นาน มาก เออ
ก็บอกให้รู้กูรักไม่ได้
เออถูก
And then you come into my life and you were one girl. ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่ดาว ใต้แสงดาว เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน ใต้แสงดาว ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา ให้ค่ำคืนนี้มีแต่ดาว ใต้แสงดาว
เคยดูเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยนะเพลงนี้นะ เริ่มเกือบเต็มบาทเนี่ย75 สตังค์นะ ผมว่าไม่ต้องซื้อหรอกพี่มันเก่างอนเลยนะเดี๋ยวเอาเศษไม้แถวๆข้างร้านผมมาต่อแล้วมาตีเองก็ได้พี่มันน่าจะเหมือนกันเลยพี่แล้วเดี๋ยวเอาตะกั่วถ่วงลง มันน่าจะคล้ายๆกันนะ
ก็ให้โยชิเกะเขาตีไปเรื่อยๆเก้าอี้ดีๆก็กลายเป็นเศษไม้พี่ว่าอันนี้เลย
เออ เออจริงเดี๋ยวให้อิคิเอะเขาโชว์ฝีมือพี่
ส่วนเราอะไรพี่
ส่วนเรากาก
ยอดรักกับสายันไหม ระยะสี่
คนละเกรดเลยพี่ โอ้ขาดพี่เกียงจริงเลยเนี่ยขาดแค่พี่เกียงพี่ เกียง in the Rain พี่เคยดูว่า เกียง in the Rain สุดยอดมาก
เอามาจากศาลายาด้วยนะ
อ๋อเหรอ น้องๆเขาก็เห็นพี่เกียงวะ ยังเหรอ รุ่นดึกรุ่นดึก โอ้โซโล่อะไรวะเพลงอะไรวะแต่ละแกโซโล่แต่ละเพลงนี่โหทำไมพ่อ
มีชาติตระกูลเป็นที่มาหมดเลย
เออดูดีและไฮโซมาก
จริงๆทุกคนที่เข้ามา featuring กันเจ๋งหมดเลยพี่60บ้างอะไรบ้างแล้วกลุ่มน้องนี่เรามีเห็ดเหล็กไฟ
เวลานี้แม่งรวมแต่ละคนนี่
มีเห็ดเหล็กไฟอยู่โต๊ะแต่ละ
ไม่ธรรมดาหมดเลย เออต้องไปเรียนโรงเรียนพิเศษของสาธิตมอเกษตรพี่ เด็กไม่ธรรมดาเด็กประหลาด
โอ้ยใช้ได้
เอออันนี้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหรอพี่